Good morning จ้า Good morning นะจ๊ะ เช้านี้ก็ตื่นแต่เช้านะคะชมบรรยากาศ เดินข้ามถนนมานะคะ บ้านเรา บ้านของเราออฟฟิศของเรานะคะ ดูบรรยากาศยามเช้านะคะ พร้อมกับดื่มกาแฟ <laughs> ไปไหนก็แก้วกาแฟใบนี้ไปด้วยนะคะ Good morning everybody สวยงามมาก วันนี้นะคะ วันนี้อึ่งน้อยก็จะไปเป็นโจทก์ที่ตลิ่งชันนะคะ นี่ค่ะดูหน้าตาโจทก์กับกาแฟเช้า <laughs> ส่วนจำเลยไม่ต้องมาก็ได้นะคะ นัดแรกนัดไต่สวนมูลฟ้องจำเลยไม่ต้องมาค่ะเพราะศาลประทับรับฟ้องแล้วนะคะ นัดต่อไปจำเลยค่อยมาประกันตัวนะจ๊ะจำเลย วันนี้จำเลยก็จะทำอะไรก็ทำได้เลยค่ะ จะดื่มกาแฟจะอยู่ไหนก็อยู่ได้เลย แต่ว่าโจทก์ตอนนี้อยู่ตลิ่งชันแล้วค่ะ โจทก์อยู่ตลิ่งชันแล้วนะคะ นี่จิบกาแฟ อันนี้เป็นกาแฟสุขภาพนะ นี่ ลุงกับป้าเขาให้ดื่มกาแฟสุขภาพแต่เช้าเลยกาแฟผัก เดี๋ยวชิมกัน อุ้ยหอมมากเลย ถ้าดีเดี๋ยวจะเอามาจำหน่ายนะคะ ไม่หวานนะคะ กาแฟสุขภาพจากผักนะคะ มีคอลลาเจนไม่หวาน ดื่มแต่เช้าดูสิ เมื่อวานเสียงแหบเสียงแห้ง น่าจะสุขภาพดีแต่เช้าพระอาทิตย์ขึ้นแต่เช้าเลย ให้ชมบรรยากาศ การดื่มกาแฟหน้าบ้านพร้อมกับชมบรรยากาศนี้ชีวิตดีๆนะคะ หลายคนสงสัยว่ามาอยู่บ้านใคร ไม่บอกดีกว่าเพราะบอกเดี๋ยวเธอตกใจอีกมาละลานสนิท บอกแล้วไงตระกูลเจ้าคุณปู่ของฉันน่ะ สมบัติที่ทางเยอะแล้วก็อยู่แบบว่า ไม่ได้อยู่แบบว่าเล้าไก่เหมือนอีส้วมแตกด้วยนะ หรือว่าเล้าไก่แบบอีพัดลมด้วยกระจอกงั้นค่ะอันนี้เนื้อที่ก็เป็นร้อยๆไร่นะคะ บ้านก็เป็นไร่เลยนะคะ อยู่ในเมืองนะคะ ในเมือง ตลิ่งชัน อยู่ในเมืองตลิ่งชันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูท้องทุ่งนาที่ให้เช่านะคะ ที่ให้คนเช่าทำนะคะนั่นแน่เจ้าคุณปู่เธอนี่รวยมากเลยนะเจ้าคุณย่าก็รวยนะจ๊ะเห็นไหมตื่นแต่เช้าเนี่ย ฝันแต่เช้าเลยไม่ใช่เรื่องฝันมันคือเรื่องจริง เช้าๆงี้ไลฟ์สดสักหน่อยไหม ทุกคนจะได้รู้ว่า โอ้โหชีวิตอึ่งดีๆจำเลยไม่ต้องดิ้นนะคะจำเลยที่ขี้โมขี้คุยนะ ไอ้008อะมีตังอย่างนี้ไหมจ๊ะ มันต้องของจริงมันต้องมีหลักทรัพย์พร้อม เงินในธนาคารพร้อม <laughs> กาแฟพร้อม <laughs> มาชื่อว่าอึ่งมึงคือขี่คุยแต่เศร้าแท้เฮ้ยก็ธรรมดาเนาะ ใครไม่เคยเห็นพระอาทิตย์สองดวงก็มาดูซะ เห็นไหมพระอาทิตย์สองดวงดวงหนึ่งอยู่ทางเทิงดวงหนึ่งอยู่ในน้ำ บรรยากาศอย่างนี้ไม่ใช่รีสอร์ทเด้อ ดูรั้วบ้านซะก่อน แถวนี้น้ำไม่ท่วมนะจ๊ะ น้ำไม่ท่วมยกเว้นน้ำท่วมกรุงเทพอาจจะท่วม คือให้ท่วมไม่หมดปี73อ่ะไม่รู้นะ แต่ปกตินี้ไม่ท่วมนะจ๊ะบอกก่อนเลย อันนี้เดี๋ยวถ้าสูบน้ำออกก็ปลูกข้าวได้นะครับปลูกทั้งข้าว ทั้งน้ำนะไม่ได้เลี้ยงปลานะเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่นาเกลือดูเอาดูพระอาทิตย์สองดวง ตื่นมานะเช้านี้สดชื่นมากเลยพร้อมมากเลยค่ะพร้อมไปเป็นโจทย์4 โมงแรงนะจ๊ะจำเลยอย่าผวาสะดุ้งไม่ได้มีใบเดียวค่ะมีอีกหลายใบนะคะ และได้ข่าวว่าหมูคอนโดก็เตรียมฟ้องแล้วไปด่าเขา ผัวเมียสวนหมักม่วงก็หลายใบเหมือนกันไปด่าเขาด่าโอ้โหด่าพ่อแม่เขาเช็ดเลยเตรียมตัวนะจ๊ะน้อง งานนี้น้องจะโดนอึ่งน้อยถลกหนังหัว ว่าเธอคือใครตรงปกนะคะตรงปกรอชมฝีมืออึ่งน้อยนะจ๊ะ FC ที่น่ารักทุกคนแล้วก็ FC ควายๆของ อีดักแด้อีพัดลมอีส้วมเน่า ชีวิตดีๆกันมาสดชื่นกับอึ่งน้อยนะอย่าลืมนะครับวันนี้อึ่งน้อยจะพาเที่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปขึ้นศาลยำแรงค่ะเดี๋ยวจะพาไปถ่ายคลิปพาไปวัด ไปเที่ยวก่อนค่ะนะคะไหนๆมาเที่ยวแล้วจะอยู่อีกกี่วันเดี๋ยวดูก่อนนะคะ เพราะต้องเดินทางกลับไปเป็นโจทย์ที่ สกลนครอีกหนึ่งนะคะกับอันนี้ก็กระเทียมน้อยร้อยคดีตกเป็นจำเลย ของอึ่งนัดสืบนะคะแต่วันนี้นัดไต่สวน มูลฟ้องนะคะ FC ไอชมบรรยากาศ กินกาแฟให้หมดก่อนโอ้สดชื่นมากเลย แถวนี้โอ้โหมีทั้งสวนกล้วยสวนทุ่งนา สวนลำไย ดูสิครับบ้านแต่ละหลังเนื้อที่อยู่กันคนละ5 ไร่ 10 ไร่อย่างน้อย อากาศบริสุทธิ์มากค่ะอากาศเย็นเต็มปอดหายใจเต็มปอดสดชื่นดีจริงๆ ความฝันอันสูงสุดอยากอยู่กับธรรมชาตินะคะที่ไหนก็ได้ขอให้มีแม่น้ำต้นไม้ภูเขา แล้วก็ความอิสระนะคะไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากเลย FC ทำยูทูบเบอร์ก็อยู่ได้สบายๆแล้วค่ะ เขาเรียกว่าชีวิตดีๆชีวิตที่มีอิสระ ไม่ต้องไปหวังรวยแล้วเด้อ FC ทั้งหลาย อยู่จังสิละกาเดินเหินได้ปกติ มีรถขับ มีห้องนอน มีกาแฟดื่มโอ้โห เดี๋ยว วันนี้จะพาเที่ยวทั้งวันเลยนะจ๊ะ FC อย่ากระพริบตาพารับบุญเก็บบุญแล้วก็พา ไปเอาบุญให้กับ เปรตสัมภเวสีที่ไล่ละลานด่าคน จัดไปเบาๆวันนี้หนึ่งดอก